ขอบคุณครับ
อ้าวมาดูสายหลอนรับเดินรับบริจาคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับในคอก็ใส่ได้สวัสดีครับ
อ้าวตากล่วง ตากล่วงตากล่วง
เดี๋ยวนอนมาแล้ว
ที่นนท์คนรอครับ
ขาย
เอาเอาเดี๋ยวสายหลอนประกาศใหม่ดิ
แล้วแปดแสนห้านี่
เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
รถ
ขอความ
บอกด้วยอย่าตั้งเยอะได้
เอาขายขายขายปูนไปแต่นั่น เทคเทคขอบคุณครับ
อ่าน้องนนท์
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเร่งเข้ามาครับผม
นนท์เขาบอกว่า
สวัสดีครับขอบคุณครับผมขอน้ำดื่มหน่อยครับ
ขอ
ขอแห้งขอแห้งแล้วครับเช็ควันทูฮัลโหลสองโอ้โห
เห็นแล้วเหงา
เอ้าสองมือล้วงนี่นี่สู้ลูกผมเดี๋ยวเนี่ย
หมดสุดเดินมาให้ถึงรถแล้วค่อยรู้เราว่ะ
เห็นรถ
กูจะนับ
เช็ควันทูทู
เนี่ยตั้งแต่เอาไปซื้อเหล้าหรือไง
เย้
ดังๆหน่อยครับดังๆหน่อยครับ
แอบเกลบก็มาครั
เออ
ไอตัวจี๊ดก็มาเด็ตัวจี๊ด
นี่ไงตัวจี๊ดอยู่นี่ เช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามจานออสอยู่ไหนครับจานออส
โอ้จานออส
จานออสอยู่นี่ครับ
โอ้
จานออสเปล่าสอง
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วไม่ได้ปิดปิดปิดไม่ได้เปิดเปิด
โดนล็อก
มาแล้วเร็ว
โดนล็อกเอาเอาเอาโยกโยกเอาโยกครับ
เร็วเร็วเร็ว เปิดเปิดดิเจ้าอ่ะเปิด
มอบความรักให้ยายเตงบอก
เปิด
เฮ้ย
ใครเตะนี่แหละเด้อ
รถดับเครื่องด้วยนี่ทำไมอยู่ได้นี่
ไหนไหนกองกอง
อันนี้เราจะร้อนอะไรดี
ไปด้วยกันกัน
สวัสดีจานออสนะครับ
โอ้ยโอ้ยเตะกันมาโอ้ย
ไม่มีใบย้อย
เอาเปิดประตูมาใครร้อนกว่าใครน้อยนี่เนาะ
มีแรกครับ
มีเลขไหมมามา
ไม่มีไม่มีไว้ไว้ไว้หน้านั่นแหละ
เอาในนี่ไม่มีแรกป่ะ
สังเกตนะครับเราเราเราไม่ได้เรียอะไรนะครับ
เอาล่วงอีกแล้ว
เราไม่ได้เรียอะไรครับเราบริจาคนะครับ
เอาตังค์ใครล่ะ
ไปไปไปเดินเดินมา
เดี๋ยวกลับมาครับ เช็คเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยลูกเขย ประกาศขายกับข้าวให้พ่อด้วยหรือเปล่าเดี๋ยววะ
กับกับกับ
สายร้อนเต้นหน่อยสายร้อนเต้นหน่อยครับ
อ่าครับผมโบ๊ทดือใดครับผมทำบุญบ้างครับอย่าเลี้ยงเตะ น้องๆ
โอ้ยเย้
ดูดูดูสายร้อน โอ้โหหมดแล้วออกหมดแล้ว
พอแล้วพอ
สวัสดีครับ โอ้โห
สองมือล้วงเป่าทองเท้าเร่ก็มาครับผมต่อ
เสียสงกรานต์ครับผม
มาครับ
มากับใครเสียสงกรานต์
นี่มารถกระบะไกลเกิน
คนนั้นใครนะ
ฮะ
คนนั้นใคร เฮ้ยนี่จะบอกนะนี่
ก็มากับคนข้างหลังหรือเปล่าข้างหลังหรือเปล่า
อ๋อ ตกใจหมดเลย
มันล้น
เดี๋ยวหาวัตถุก่อสร้าง
อย่าขยับตังค์มันล้น เฮ้ยเฮ้ยบอกความบอกความ
ทำบุญครับ ทำบุญครับทำบุญครับผ
โอ้คุณโชค
ม ทำบุญครับ
โอ้ไปเตะรถเขาอีก ไปเตะด้วย
ทำบุญครับทำบุญครับ โอ้เฮ้ยไอ้เรื่องได้ดานหมดดิ เดี๋ยวหยอดได้อย่าอย่าควักเอามาคืนครับ
เอาดูหินมาด้วย
ครับผมสวัสดีครับสองมือลงกระเป๋า
สวัสดีครับ
ครับ บริจาคด้วยครับ
เจ๊บริจาคกับสายร้อนหน่อยเจ๊
ตังอยู่กับป๋าหมดเอาป๋าขาไม่เป็นไรจ้ารอบหน้าจ้า
เออเอ้ยเสียงหวานจังเลย หมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมไม่โยนในกระเป๋า สวัสดีจ้าสวัสดีอ้าว
รถรถหมูน้อยนี่หว่า
โอ้ย โอ้
แก้มหลอกไอ้
ครับ
ครับผมครับ สองหมื่นแล้วกระเป๋าสองเท้าแรกก็มา
เออ
ข้างหลังข้างหลังมา
นี่เกือบ
รถรอนี่หว่า
นี่พี่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอของหมูน้อยด้วยรอของหมูน้อยด้วย
รถกระบะเราต้องมาต่อท้ายเลย
ไม่รอรอของหมูน้อยด้วยเราจะไม่เดินหนีไปไหน
เออน้ำดื่มอยู่ข้างหลัง
น้ำดื่มน้ำดื่มดื่มน้ำก่อน
ไปรุ่น
เอามาเอาครับ มาเอาสายร้อนครับ
นี่ขอให้ครับน้ำ
ขอบคุณครับ
น้ำน้ำน้ำครับน้ำ
โอ้
น้ำเด้อน้ำเด้อพี่น้อง
พี่บ้องพี่บ้อง
น้ำเป็นภาษาเขมรหน่อยดิ
ตื้อ
เปิดเลยเปิด เห็นนุ่นบอกให้เปิดเร็ว
โอ้โหโอ้นี่มาขอบริจาคแล้วดิ
ๆคนละรถดีกว่าหมอน่าเกลียด
อาวุธอาวุธ
บอกคุณหมอน่าเกลียด
อาอู
อ้าวสายร้อนลวกอีกแล้วลวกอีกแล้ว
โอ้ยสีบาทแล้วเนี่ย ขูดแล้วเนี่ยขูดแล้วเนี่ย
บริจาคตกนะตกอีกแล้วโอ้
โอ้ย
นี่เอาอะไร อะไรปิดวะ
เดี๋ยวต้องนอนเอา
ครับนี่พอเต็มไซส์ไหมครับ
ไอ้นี่ไอ้คน
จับนอนนี่
เสียป๊อกนอนนอนนอนตะแคงเออด้านใดด้านหนึ่ง
นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้นอนกล่องโอ้ย
ไปไปแล้วนะ ไปไปไป
ไปรถรถดีกว่า
ไปหาเทปปิดครับ
เฮ้ยจอดก่อนจอดก่อนไปน้ำจอดจอด
อ้าวขบวนไปหมดแล้วครับทิ้งสายหลอนเอาไว้ครับเสียบป๊อก
ได้ตังค์อยู่ตลาดไหน
เออ
มานี่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตามสายหลอนก่อน
นี่อาจารย์มันร้ายแล้วมันร้อน
ฮะ
จ้า นั่งก่อน
มามา
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
โอ้โหเขาลืมแล้วมั้งนี่ อ่ะ สายหลอนไปนะครับผม
เขาเลิกขบวนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เมื่อกี้ก็สนุกสุดฮาไปกับสายหลอนครับ
ใช่เหรอเป็นไร
สายหลอนรับบริจาค โอ้ยหัวเราะอย่างเดียวเลย เอฟ ซี ก็คงสนุกไม่แพ้กันครับ งานบุญครับผม ช่วยเหลือบ้านไฟไหม้ครับ ตังทุกบาททุกสตางค์ถึงมือ ผู้ประสบอุทบเอ่อผู้ประสบอัคคีภัยแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สาธุด้วยสายหลอน สวัสดีครับ